นะ ไม่รอ น้องอินก็ยังมีอีกคนหนึ่ง
ได้อีกคน
มีเรื่องออกมาด้วย
ไอ้ตุ๊กเนี่ยนะ ไอ้ตุ๊กเนี่ยบอกเลย easy easy
เอาไหมล่ะเอาขึ้นมาไหมล่ะ เอาขึ้นมาไหมล่ะ
มาเลยดีกว่า
หน่อย
อันนี้บอกก่อนอันนี้หน้าสดนะครับ
เชื่อ
หนูสองคนดูรู้เลยว่าตื่นมาก็มาดูเลยวันนี้
โอ้ พี่จูเนียร์นี่ ไม่รู้มาก่อนเลยใช่ไหมครับว่าจะมาขึ้น
เดี๋ยว ไปรับคนนี้ จะได้จบนี่
แล้วใครรับผม
อู้นี่
Shake hand shake hand หนึ่งที
โอเคเสียงปรบมือต้อนรับจูเนียร์แล้วก็บุ๊คค่ะ มาว่านตุนมาว่านตุนมา คราวที่แล้ว
แล้ว
โอเค
ก็เลยชินครับ แล้วก็รู้ว่าต้องป้องกันตัวยังไงครับก็เลยโขกหน้าโขกผมมาก่อนครับ
ก่อนมาลูกก็เลยจ้างหน้าจ้างผมมาเลยเพื่องานในวันนี้
เขาบอกว่าให้บุ๊คไปแต่งหน้ามา
ไม่ผมมาเห็นคุณแต่งหน้าผมก็เลยแต่งตาม
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆอะบุ๊คแค่รองพื้นเบาๆเองครับ
เอาเบาๆเลย
ใช่ครับ
จ้า
เบาๆเลย
กล้าขอบอกหน้าสดอยู่เลย
อะไรครับอ๋อ
ยี่บอกหน้าสดอยู่เลย
อ๋อใช่แต่งหน้า
อ่ะโอเคมาเขามีวิธีการเล่นนั่นก็คือว่าเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะจับไพ่ขึ้นมานะคะแล้วเดี๋ยวพี่
ครับ เขาไปชอบหมอครับ
อ๋อ
นึกว่าจะบอกเขาไม่มา
เฮ้ยอย่ายิ้มอย่ายิ้ม ไอ้นี่ยิ้มอีกแล้ว ไอ้นี่ยิ้มอีกแล้วคิดถึงเขาก็บอกมา
เย็น
อ๋อใจเย็นใจเย็นอ่ะยิ้มใหญ่เลยทีนี้ยิ้มใหญ่เลย คิดถึงเขาก็บอก
อาการหน่อยเก็บอาการหน่อย
หมอเดี๋ยวหมอโดนแน่นะจำ outing รอบที่แล้วได้ไหมบอกให้หอมเลยหอมเลยแล้วก็ไปหอมเขาเดี๋ยว
นี่นะพวกผมนั่งอยู่ข้างหลังนะ
ใช่
ยังค้างคากับซีนในเต็นท์อยู่นะ
ใช่
ที่เขาปิดไฟอ่ะ
ใช่
อยากดูอีกรอบหนึ่ง
ไปหอมเขาคราวนี้จะให้เขามาหอมบ้างคอยดู
มึง อันนั้นมันงานเลี้ยงภายใน
อ๋อ เอาไม่เป็นไรพวกเราก็คนกันเอง
คนกันเองจ่ายตังค์ไปหลายพันเลยนะ
รองเท้า เป็นยังไงคะความหมายคืออะไรนะมีแนวโน้มจะผิดหวังใช่ไหมคะ
ผิดหวังหรือว่ารักใครแล้วเขาไม่รับนะ
จ้า
ใช่ครับ
ค่ะไปดูกันดีกว่าว่าซีนนี้จะเป็นยังไงนะสู้ๆนะ
ครับ
โอ้โหสายตา ไว้ ปิดไม่ลงแล้วเนี่ย